วัยหนุ่ม 2544 เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อสุภาพศรีเผือก หรือเผือก เขาโตมาในสังคมสลัมที่แย่แบบสุดๆ เขามีแม่ขายยาเพื่อส่งเขาเรียน แต่แม่เขาก็ไม่อยากทำเท่าไหร่หรอก เพราะความจนบังคับนั่นเอง เผือกโตขึ้น เขาก็เข้าเรียนอาชีวะ และอยู่ในสังคมแบบเดิมที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและอาชญากร เผือกมีแฟนชื่อเผา วันหนึ่งเผือกกำลังเดินอยู่ในซอย เขาเข้าไปซื้อเครื่องดื่มไวตามิล และเขาก็เจอสองหนุ่มที่เป็นอันธพาลประจำซอย พวกมันสองคนพูดดูถูกเผือกและแม่เผือก จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้น เผือกโกรธมาก และมีเผาที่เป็นแฟนสาวคอยห้ามไว้ แต่สองหนุ่มนั่นยังไม่หยุดพูดถึงแม่ของเผือก และที่สำคัญสองหนุ่มนั่นพูดเหยียดหยามเผาซึ่งเป็นแฟนของเผือกด้วย คือพูดแบบไม่ให้เกียรติแบบสุดๆ เผือกสติหลุด ชักปืนออกมาจากกางเกง แล้วยิงเหนี่ยวไก กระสุนพุ่งตรงเข้าไปที่หัวของไอ้หนุ่มนั่น ปืนนั่นดังขึ้นพร้อมกับจุดเปลี่ยนของชีวิตเขา เขาถูกจับและถูกส่งตัวเข้าเรือนจำหรือทัณฑสถานวัยหนุ่ม พอเขาเข้ามาก็โดนผู้คุมต้อนรับด้วยการซ้อมเขาอย่างหนัก และผู้คุมยังบอกกับเขาว่า มาอยู่ที่นี่อย่าสงสัย อย่าก่อเรื่อง ไม่งั้นโดนแน่ หลังจากนั้นผู้คุมจึงเรียกให้เบียร์และบอยมารับตัวเผือกให้ไปอยู่กับแก๊งฝั่งธน โดยมีเบียร์เป็นพ่อบ้านใหญ่ ซึ่งในคุกมีสองบ้านคือ บ้านฝั่งธนและบ้านฝั่งนคร เบียร์ให้บอยตัดผมให้กับเผือก บอยตัดผมให้กับเผือกแบบกวนบาทามาก คือใช้เท้าในการจัดแต่งร่างกายของเผือก และในคุกนั้นเผือกก็เจอฟุก ซึ่งฟุกเองก็เป็นสาวสองที่พลาดท่าให้กับแฟนหนุ่ม จนตัวเองต้องมาติดคุกแล้วก็โดนจับไปในที่สุด เผือกกับฟุกนอนใกล้กัน ฟุกพยายามจะเชื่อมสัมพันธ์กับเผือก จนช่วงดึกสงัดของค่ำคืนแรกในการนอนคุกของเผือก บอยมาเรียกฟุกและเผือกให้ไปหาเบียร์ แล้วบังคับให้ฟุก
ทำเรื่องอย่างว่าให้
ฟุกไม่ยอม แต่เบียร์ขู่ว่าถ้าไม่ยอม มึงเลือกเอาจะเอาเอ็นนุ่มๆหรือจะเอาเหล็กแข็งๆ พร้อมใช้เหล็กแหลมจี้คอฟุก สุดท้ายฟุกก็ต้องยอมเพื่อความอยู่รอด ส่วนเผือกเบียร์บอกให้ไปนวดให้ แต่เผือกไม่ยอม สุดท้ายเขาเลยโดนลุมซ้อม เผือกเผลอหลับไปเพราะความเจ็บปวดที่โดนลุมซ้อม ตื่นเช้ามาทุกคนไปทานข้าวที่โรงทานอาหาร เผือกไปเป็นคนสุดท้าย อาหารก็เหลือไม่เยอะแล้ว เขาตักอาหารอันน้อยนิดมาเพื่อจะกินประทังชีวิตขณะที่เขาตักข้าวจะมานั่งกินอยู่นั้น บอยได้เดินมาและใช้เท้าเตะถาดข้าวของเขา เผือกโกรธมากแล้วผลักอกบอยแล้วถามว่ามึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นเผือกก็ก้มลงใช้มือเก็บเศษข้าวมาใส่ถาด แล้วนั่งกินพร้อมกับน้ำตาที่รินไหลออกมา ขณะเดียวกันกลุ่มของฝั่งพระนครกำลังรับประทานอาหารอยู่และพูดคุยกัน บังกัดกับกอล์ฟหรือไอ้หลัง พูดล้อเล่นกันสนุกสนาน แล้วมองไปที่เผือกแล้วพูดกับบังกัดว่า ไอ้หนุ่มเนี่ยมันมีของ เราไปเอามันมาอยู่ด้วยไหมครับบังกัดมองหน้าแล้วพูดว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย หลังจากนั้นเผือกก็โดนพวกไอ้เบียร์กลั่นแกล้งสารพัดทั้งต่อยทั้งกระทืบเรียกว่าสะบักสะบอมเลยทีเดียวจนวันหนึ่งขณะที่เผือกอาบน้ำอยู่ เบียร์กับบอยก็เลยมาหาเรื่องเผือกตรงที่อาบน้ำรุมกระทืบเผือกจนนอนล้มกลิ้ง และขณะที่เขาสลบไป เขาก็ฝันถึงตอนที่เป็นเด็ก ซึ่งเผือกเองก็เคยชกมวย มันทำให้เขาตั้งสติและลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ขณะนั้นฟุกเห็นเพื่อนสะบักสะบอมเขาเลยนำส้มมาให้เผือกเผือกก้มลงหยิบส้ม พร้อมกินด้วยความอร่อยอร่อย ในขณะที่ทุกคนกำลังเข้าแถวทำกิจกรรม อยู่ๆผู้คุมก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้เบียร์มึงก็ใจดีเหมือนกันนะนี่ เบียร์งงแล้วถามว่าใจดีอะไรครับ ผู้คุมตอบว่าก็ส้มไง เบียร์รู้เลยว่าเป็นฝีมือฟุกที่นำส้มไปให้เผือกมันทำให้เบียร์โกรธจัดมาก ประเคนทั้งหมัดทั้งเข่า ทั้งตบทั้งต่อยฟุกเผือกทนไม่ได้จึงเข้ามาช่วย บอยจะเข้ามาช่วยเบียร์ โดนเผือกเตะสวนไปทีนึงส่งผลให้นอนสลบแน่นิ่งไปกับพื้นขณะนั้นเองบังกัดทนไม่ได้เลยเข้ามาห้ามเบียร์กับบังกัดส่งผลให้เบียร์กับบังกัดใส่กันเบียร์เลยบอกว่า กูให้มึงเลือกสองคน ว่ามึงจะเอาใคร บังกัดก็เลยถอดรองเท้าแล้วตบเข้าไปที่หน้าเผือก เลยบอกว่า กูเลือกไอ้นี่ สุดท้ายจะชุลมุนกันผู้คุมเลยเข้ามาห้ามจนทั้งสองกลุ่มต้องแยกย้ายกันไป เผือกได้ไปอยู่บ้านฝั่งพระนคร ซึ่งมีบังกัดและไอ้ฝรั่งเป็นคนดูแล ส่วนฟลุกต้องโดนลูกน้องของเบียร์เวรกันคืนแรกของการอยู่ฝั่งพระนครหลังมอบแปรงสีฟันปลายแหลมให้กับเผือกไว้ป้องกันตัว เผือกเริ่มปรับตัวเข้ากับกลุ่มบังกัดและฝรั่งได้แบบสนิทกันมากขึ้น วันหนึ่งเบียร์จะเก็บบังกัด โดยใช้วิธีการเอายาสั่งผสมเข้าไปในอาหาร แต่พอดีฟุกแอบไปเห็นเข้าพอดีตอนเช้าขณะที่ทุกคนกำลังจะทานข้าวนั้น บังกัดหยิบมาม่าขึ้นมา กำลังจะกิน ฟุกเห็นเข้าจึงเข้าไปแย่งมาม่าจากมือบังกัดและรีบกินเข้าไปจนสุดท้ายร่างของฟุกล้มลงนอนแน่นิ่งกับพื้นน้ำลายฟูมปาก เผือกเห็นแล้วพยายามจะช่วยแต่ก็ช่วยไม่ทัน กลุ่มนักโทษฝั่งพระนครไม่พอใจอย่างหนัก รู้ว่าเป็นฝีมือของเบียร์กรูกันเข้าหานักโทษฝั่งธนกำลังจะใส่กันเลยทีเดียว พอดีพอดีมีผู้คุมมาห้ามไว้ก่อน ต่อมารุ่งเช้า พ่อของบังกัดมาเยี่ยมบังกัด ทั้งสองคนพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตถ้าบังกัดออกไปจากคุกแล้วจะต้องไปทำอะไร พอพูดคุยกันเสร็จ บังกัดเดินเข้ามาในลานบริเวณกว้าง เห็นฝรั่งกับเผือกกำลังจะมีเรื่องกับเบียร์เกิดการตะลุมบอนกันขึ้น ฝั่งของเบียร์เลยพูดกับบังกัดว่า มึงสนใจจะล้างบางกับกูไหม แบบตัวต่อตัว บังกัดรับคำท้า พอถึงวันนัดทั้งสองใส่กันแบบลูกผู้ชาย โดยใช้เหล็กปลายแหลมต่อสู้กัน บังกัดพลาดท่า ถูกเบียร์แทงสองครั้ง แต่ก็ไม่แสดงอาการใด ๆ สุดท้ายการต่อสู้ของทั้งสองคนก็จบลง เพราะมีผู้คุมมาขัดขวางไว้พอดี ต่อมาช่วงกลางดึกบังกัดมีอาการไข้ขึ้นสูง เผือกกับฝรั่งไปช่วยดูแล จึงพบว่าบังกัดโดนแทง ก่อนสิ้นลมบังกัดฝากเผือกกับไอ้หลัง ให้ดูแลพี่น้องของเราด้วย แล้วก็สิ้นลมไปในที่สุด ภายใต้อ้อมกอดของเพื่อนรัก เผือกกับฝรั่งโกรธมากบุกไปบ้านฝั่งธน แล้วนัดกับเบียร์และบอย เพื่อที่จะแก้แค้นให้บังกัด พอถึงวันนั้นทุกคนเจอกันในห้องแคบๆ เบียร์เจอกับเผือก แต่ด้วยความที่เผือกเป็นนักมวย เบียร์จึงพลาดท่าโดนเผือกแทงเข้าไป เบียร์สิ้นลมตรงนั้น ส่วนบอยกับพวก เห็นผู้คุมมาเลยพากันวิ่งหนีไป สุดท้ายเผือกและฝรั่งต้องโดนสั่งย้ายเรือนจำ เรื่องราวของหนังทั้งหมด ก็เล่าเรื่องโลกหลังกำแพงคุก ที่ตีแผ่ความน่ากลัวของนักโทษ ถ้าคุณโดนจับเข้าไปในคุก คุณจะโดนอะไรบ้างประมาณนั้น โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ